รวม สิบ มือถือนะผมในงบประมาณเนี่ยอยู่ที่ หมื่นห้าพัน บาทนะผมในเดือนสิงหาคมนี้นะครับ ซึ่งจะมีรุ่นอะไรกันบ้างเนาะก็ไปชมกันเลยครับผม
ผู้ชมอีก เก้าสิบเจ็ดจุดเจ็ดเปอร์เซ็นต์ ยังไม่ได้กดติดตามผมก็ช่วยกันกดติดตามด้วยนะผม แล้วก็ขอคลิปนี้สัก ห้าสิบ ไลค์ด้วยนะฮะ
เอาล่ะก็ขอกราบสวัสดีผู้ชมทุกท่านนะผมก็ในวันนี้นะครับผมก็จะมาแนะนำมือถือกันอีกแล้วอีกแล้วนะผม <laughs> นี่คือพูดคำนี้บ่อยมากนะผมนะเออโอเค ซึ่งในวิดีโอนี้นะครับก็จะมาพร้อมกับ สิบ มือถือกันเลยทีเดียวนะผมผมก็พยายามคัดมาไม่ให้มันเกินแบบ หนึ่งหมื่นหกพัน นะครับคือจริงๆอ่ะมัน หนึ่งหมื่นห้าพัน มันอาจจะแบบ หนึ่งหมื่นห้าพันสองร้อย หนึ่งหมื่นห้าพันสามร้อย นะผมก็ประมาณนั้นแหละนะครับจริงๆอาจจะมีบางรุ่นที่แบบเกินไปนิดเยอะๆเหมือนกันนะผมก็นั่นแหละนะครับผมโอเคอ่ะเราไปเริ่มกันเลยดีกว่านะผมไป let's go โอเคครับผมรุ่นแรกเนี่ยตัวนี้นะครับจะเป็น Oppo Reno สิบสี่ นั่นเองนะผมรุ่นนี้ตัวขนาดหน้าจอเนาะอยู่ที่ หกจุดห้าเก้า นิ้วนั่นเองนะผมแล้วก็มาพร้อมกับความละเอียดแบบ หนึ่งจุดห้า เค นะผม refresh rate หนึ่งร้อยยี่สิบ เฮิร์ตซ์ส่วน Android เนี่ยรุ่นนี้จะเป็น Android สิบห้า ครอบด้วย Color เวอร์ชันสิบห้า ซี พี ยู เนี่ยจะเป็น Dimensity แปดสามห้าศูนย์นะผมแล้วก็มาพร้อมกับตัวการ์ดจอ Mali จี หกหนึ่งห้า เอ็ม ซี หก ส่วนกล้องนะผมสามตัวเลยนะครับ main หลัก ห้าสิบ ล้านเนาะแล้วก็ telephoto ห้าสิบ ล้านพิกเซล ส่วนเลนส์ถัดไปเนาะจะเป็นเลนส์ ultra wide นะครับความละเอียดแปดล้าน งานวิดีโอเนี่ยอยู่ที่ สี่ เค หกสิบ frame rate ส่วนกล้องหน้าเนี่ยห้าสิบ ล้านนะครับผมแล้วก็งานวิดีโอเนี่ยก็ สี่ เค หกสิบ frame rate เช่นเดียวกันนะครับแบตเตอรี่เนี่ยอยู่ที่ หกพัน มิลลิแอมป์นะผมรองรับชาร์จไวรุ่นนี้อยู่ที่ แปดสิบ วัตต์นั่นเองนะครับโอเคในเรื่องราคาเนี่ยรุ่นนี้นะผมแรมสิบสอง storage สองร้อยห้าสิบหกเนี่ยอยู่ที่ หนึ่งหมื่นห้าพันสองร้อยเก้าสิบเก้า บาทนั่นเองนะครับผมซึ่งถ้าเกิดว่าท่านผู้ชมสนใจเนาะก็ตะกร้าทุบเลยนะครับโอเครุ่นที่สองเนี่ยตัวนี้นะครับจะเป็น Samsung Galaxy เอส ยี่สิบสี่ เอฟ อี นั่นเองนะผมรุ่นนี้เนี่ยตัวขนาดหน้าจอเนาะอยู่ที่ หกจุดเจ็ด นิ้วนะครับความละเอียดเนี่ยจะเป็น Full เอช ดี Plus ซึ่งตัว refresh rate เนี่ยอยู่ที่ หนึ่งร้อยยี่สิบ เฮิร์ตซ์เนาะส่วน Android เนี่ยจะเป็นเวอร์ชันสิบสี่ ครอบทับด้วย One ยู ไอ เวอร์ชันหกจุดหนึ่ง ซี พี ยู เนี่ยจะเป็น Exynos สองสี่ศูนย์ศูนย์ อี นะครับมาพร้อมกับตัวการ์ดจอ Xclipse เก้าสี่ศูนย์ รุ่นนี้เนี่ยตัวกล้องโน้มอยู่ที่ ห้าสิบ ล้านนะครับแล้วก็เลนส์ถัดไปเนี่ยจะเป็นเลนส์ telephoto เนาะความละเอียดแปดล้านนะครับ Optical สาม เอ็กซ์ ส่วน Ultra Wide เนี่ยตัวนี้อยู่ที่ สิบสอง ล้านนะผมส่วนงานวิดีโอเนี่ยก็จัดเต็มเลยนะผมอยู่ที่ แปด เค สามสิบ frame rate ส่วน สี่ เค ก็ได้ หกสิบ frame rate นะผมส่วนกล้องหน้าเนี่ยอยู่ที่ สิบ ล้านพิกเซลรูรับแสงดี เอฟ สองจุดสี่ งานวิดีโอเนี่ยอยู่ที่ Full เอ้ย หก สี่ เค หกสิบ frame rate นะผมแล้วก็ตัวแบตเตอรี่เนี่ยรุ่นนี้อยู่ที่ สี่พันเจ็ดร้อย มิลลิแอมป์รองรับชาร์จไวในรุ่นนี้อยู่ที่ สี่สิบห้า วัตต์นั่นเองนะผมคือเรื่องแบตอาจจะน้อยไปหน่อยเนาะแล้วก็ตัวราคานะครับแรมแปด storage หนึ่งร้อยยี่สิบแปดเนี่ยอยู่ที่ หนึ่งหมื่นห้าพันเก้าร้อยสี่สิบแปด บาทนั่นเองนะผมซึ่งถ้าเกิดว่าท่านผู้ชมสนใจก็ตะกร้าทุบได้เลยนะฮะโอเคครับรุ่นถัดไปเนี่ยรุ่นนี้นะผมจะเป็นรุ่นพับได้นั่นเองนะผมของ Infinix นั่นเองนะครับรุ่นนี้ก็คือ Infinix Zero Flip นั่นเองนะครับรุ่นนี้เนี่ยตัวจอเล็กเนาะขนาดเนี่ยอยู่ที่ สามจุดหกสี่ นิ้วนะส่วนความละเอียดเนี่ยอยู่ที่ หนึ่งพันห้าสิบหกคูณหนึ่งพันหกสิบหก นั่นเองนะผมแล้วก็มาพร้อมกับ refresh rate หนึ่งร้อยยี่สิบ เฮิร์ตซ์นะผมส่วนจอนอกเนี่ยอยู่ที่ หกจุดเก้า นิ้วนะผม refresh rate เนี่ยอยู่ที่ หนึ่งร้อยยี่สิบ เฮิร์ตซ์นะครับความละเอียดเนี่ยก็จะเป็น Full เอช ดี Plus นั่นเอง ส่วน Android เนี่ยรุ่นนี้จะเป็น Android สิบสี่ครับผมแล้วก็ครอบด้วย XOS สิบสี่จุดห้า ซี พี ยู เนี่ยตัวนี้จะเป็น MediaTek Dimensity แปดศูนย์สองศูนย์นะผมมาพร้อมกับตัวการ์ดจอ Mali จี เจ็ดเจ็ด เอ็ม พี เก้า เอ็ม ซี เก้า นะผมแล้วก็รุ่นนี้นะครับตัวกล้องเนี่ยสองตัวนะครับมีหลัก ห้าสิบ ล้านเนาะ Ultra Wide ห้าสิบ ล้าน ส่วนงานวิดีโอเนี่ยอยู่ที่ สี่ เค สามสิบ ส่วนกล้องหน้าเนี่ยก็ ห้าสิบ ล้านเช่นเดียวกันนะผมแล้วก็งานวิดีโอก็ สี่ เค หกสิบ นะฮะส่วนตัวนี้นะผมลำโพงสตูดิโอนะผมแล้วก็แบตเตอรี่เนี่ยอยู่ที่ สี่พันเจ็ดร้อยยี่สิบ มิลลิแอมป์รองรับชาร์จไวในรุ่นนี้อยู่ที่ ยี่สิบ เอ้ย เจ็ดสิบ วัตต์นั่นเองนะผมแล้วก็ในเรื่องราคานะครับตัวนี้เนี่ยแรมแปดกิก Storage ห้าร้อยสิบสองกิกเลยนะผมอยู่ที่ หนึ่งหมื่นห้าพันสองร้อยเก้าสิบเก้า บาทนั่นเองนะครับผมซึ่งถ้าเกิดว่าท่านผู้ชมสนใจก็ตะกร้าถูกได้เลยโอเครุ่นถัดไปเนี่ยรุ่นนี้จะเป็น iQOO Neo สิบ นั่นเองนะผมรุ่นนี้เนี่ยตัวขนาดหน้าจอนะผมมาถึง หกจุดเจ็ดแปด นิ้วเลยนะความละเอียดเนี่ยอยู่ที่ หนึ่งจุดห้า เค Refresh rate หน้าจอเนาะก็อยู่ที่ หนึ่งร้อยสี่สิบสี่ เฮิร์ตซ์เลยนะครับ โอ เอส เนี่ยรุ่นนี้จะเป็น Android สิบห้า ครอบด้วย Funtouch โอ เอส สิบห้า ซี พี ยู เนี่ยตัวนี้จะเป็น Snapdragon แปด เอส Gen สี่ นะครับมาพร้อมกับตัวการ์ดจอ Adreno แปดสองห้า ส่วนตัวนี้นะผมเอ่อกล้องนะครับอยู่ที่ ห้าสิบ ล้านพิกเซลนะผมแล้วก็ตัวเลนส์ถัดไปนะจะเป็นเลนส์ ultra wide นะครับความละเอียด แปด ล้าน งานวิดีโอเนี่ยก็จัดถึง สี่ เค หกสิบ frame rate เลยนะผมส่วนกล้องหน้าเนี่ยอยู่ที่ สามสิบสอง ล้านนะครับงานวิดีโอก็เหมือนกันเลยเนาะ สี่ เค หกสิบ ส่วนแบตเตอรี่เนี่ยตัวนี้อยู่ที่ เจ็ดพัน มิลลิแอมป์นะผมรองรับชาร์จไวเนี่ยก็โอ้โหสุดเลยนะครับ หนึ่งร้อยยี่สิบ วัตต์กันเลยทีเดียวนะผมโอเคครับในเรื่องราคาเนี่ยรุ่นนี้นะครับแรมสิบสอง Storage สองร้อยห้าสิบหกเนี่ยอยู่ที่ หนึ่งหมื่นสี่พันสามร้อยสิบ บาทนั่นเองนะครับซึ่งถ้าเกิดว่าท่านผู้ชมสนใจก็ตะกร้าทูบได้เลยโอเครุ่นถัดไปเนี่ยรุ่นนี้นะครับจะเป็น vivo วี ห้าสิบ นั่นเองนะผมรุ่นนี้เนี่ยตัวขนาดหน้าจอเนี่ยอยู่ที่ หกจุดเจ็ดเจ็ด นิ้วนั่นเองนะครับมาพร้อมกับความละเอียดแบบ Full เอช ดี ส่วน refresh rate เนี่ยอยู่ที่ หนึ่งร้อยยี่สิบ เฮิร์ตซ์เนาะแล้วก็ตัว Android เนี่ยจะเป็นเวอร์ชันสิบห้า นะครับครอบทับด้วย Funtouch โอ เอส สิบห้า ซี พี ยู เนี่ยตัวนี้จะเป็น Snapdragon เจ็ด Gen สาม นะครับมาพร้อมกับตัวการ์ดจอ Adreno เจ็ดสองศูนย์ รุ่นนี้เนี่ยตัวกล้องนะผมสองหลักเลยนะครับเป็น ห้าสิบ ล้านพิกเซลทั้งคู่เลยนะครับทั้งเลนส์หลักและเลนส์ ultra wide งานวิดีโอเนี่ยอยู่ที่ สี่ เค สามสิบนะผมส่วนกล้องหน้าเนี่ยก็ ห้าสิบ ล้านพิกเซลเช่นเดียวกันนะครับงานวิดีโอก็เหมือนกันเลยนะผมส่วนแบตเตอรี่เนี่ยอยู่ที่ หกพัน มิลลิแอมป์นะผมรองรับชาร์จไวเนี่ยอยู่ที่ เก้าสิบ วัตต์นั่นเองนะครับโอเคครับในเรื่องราคาเนี่ยรุ่นนี้เนี่ยแรมสิบสอง Storage สองร้อยห้าสิบหกเนี่ยอยู่ที่ หนึ่งหมื่นสี่พันสองร้อยสี่สิบเจ็ด บาทนั่นเองนะครับซึ่งถ้าเกิดว่าท่านผู้ชมสนใจก็ตะกร้า YouTube ได้เลยโอเครุ่นถัดไปเนี่ยรุ่นนี้นะครับจะเป็น Xiaomi สิบสี่ ที นั่นเองนะผมรุ่นนี้เนี่ยตัวขนาดหน้าจอเนี่ยอยู่ที่ หกจุดหกเจ็ด นิ้วนะมาพร้อมกับความละเอียดแบบ หนึ่งจุดห้า เค แล้วนะผม refresh rate ก็ หนึ่งร้อยสี่สิบสี่ เฮิร์ตซ์เลยนะครับ โอ เอส เนี่ยรุ่นนี้จะเป็น Android สิบสี่ ครอบด้วย Hyper โอ เอส เวอร์ชันสอง ซี พี ยู เนี่ยจะเป็น Dimensity แปด สามศูนย์ศูนย์ Ultra นะครับมาพร้อมกับตัวการ์ดจอ Mali จี หกหนึ่งห้า เอ็ม ซี หก ส่วนกล้องเนี่ยตัวนี้นะครับ main หลักกับ Ultra Wide เนี่ยเออเออกับตัว Telephoto นะผมความละเอียดห้าสิบ ล้านพิกเซลเช่นเดียวกันนะครับส่วน Ultra Wide เนี่ยอยู่ที่ สิบสอง ล้านพิกเซลนั่นเองนะผมงานวิดีโอเนี่ยอยู่ที่ สี่ เค หกสิบ ส่วนกล้องหน้าเนี่ยอยู่ที่ สามสิบสอง ล้านพิกเซลรูรับแสงที่ เอฟ สองจุดศูนย์ ส่วนงานวิดีโอเนี่ยก็อยู่ที่ สี่ เค สามสิบ frame rate นั่นเองนะครับแบตเตอรี่เนี่ยอยู่ที่ ห้าพัน มิลลิแอมป์เนาะรองรับชาร์จไวเนี่ยอยู่ที่ หกสิบเจ็ด วัตต์นั่นเองโอเคมาถึงเรื่องราคากันเลยดีกว่านะครับตัวนี้เนี่ยแรมสิบสอง storage สองร้อยห้าสิบหก กิกนะผมอยู่ที่ หนึ่งหมื่นห้าพันสองร้อยเก้าสิบเอ็ด บาทนั่นเองนะครับผมแล้วก็รุ่นถัดไปเนี่ยรุ่นนี้นะครับจะเป็นตัว Poco เอฟ เจ็ด Pro นั่นเองนะผมรุ่นนี้เนี่ยตัวขนาดหน้าจอนะครับมาพร้อมกับความละเอียดแบบเออไม่ใช่ <laughs> ขนาดหน้าจอเนี่ยอยู่ที่ หกจุดหกเจ็ด นิ้วนั่นเองนะครับความละเอียดเนี่ยก็จัดมาถึง สอง เค กันเลยทีเดียวนะครับ refresh rate หนึ่งร้อยยี่สิบ เฮิร์ตซ์นะผมส่วนตัวนี้นะครับ Android เนี่ยจะเป็นเวอร์ชันสิบห้า ครอบด้วย HyperOS เวอร์ชันสอง ซี พี ยู เนี่ยก็จัดเต็มเช่นเดียวกันนะครับเป็น Snapdragon แปด Gen สามนะผมมาพร้อมกับตัวการ์ดจอ Adreno เจ็ดห้าศูนย์ แล้วก็ เอส ดี card ไม่สามารถใช้ได้เนาะกล้องเนี่ยอยู่ที่ ห้าสิบ ล้านพิกเซลนะผมแล้วก็ Ultra Wide เนี่ยอยู่ที่ แปด ล้านพิกเซลนะผมส่วนตัวงานวิดีโอเนาะอยู่ที่ แปด เค ยี่สิบสี่ frame rate แล้วก็ สี่ เค หกสิบ frame rate นะผมส่วนกล้องหน้าเนี่ยอยู่ที่ ยี่สิบ ล้านนะครับแล้วก็งานวิดีโอกล้องหน้าเนี่ยอยู่ที่ Full เอช ดี หกสิบ frame rate เท่านั้นเองนะครับแบตเตอรี่เนี่ยก็จัดเต็มมาถึง หกพัน มิลลิแอมป์รองรับชาร์จไวเนี่ยรุ่นนี้อยู่ที่ เก้าสิบ วัตต์นั่นเองนะผมแล้วก็ในเรื่องราคารุ่นนี้นะครับตัวแรมสิบสอง storage ห้าร้อยสิบสอง กิกเนี่ยอยู่ที่ หนึ่งหมื่นหกพันหนึ่งร้อยเก้าสิบเอ็ด บาทนั่นเองนะผมซึ่งถ้าเกิดว่าท่านผู้ชมสนใจก็ตะกร้าทูบเลยนะครับผมแล้วก็รุ่นนี้เนี่ยตัวนี้นะครับจะเป็น Honor สี่ร้อย Pro นั่นเองนะผมรุ่นนี้เนี่ยตัวขนาดหน้าจอเนี่ยอยู่ที่ หกจุดเจ็ด นิ้วนั่นเองนะครับความละเอียดเนี่ยจะเป็น หนึ่งจุดห้า เค นะผมแล้วก็ refresh rate หนึ่งร้อยยี่สิบ เฮิร์ตซ์นะครับ Android เนี่ยรุ่นนี้จะเป็นเวอร์ชันสิบห้า แล้วนะผมแล้วก็ครอบด้วย Magic โอ เอส เก้า ซี พี ยู เนี่ยจะเป็น Snapdragon แปด Gen สาม เลยนะครับมาพร้อมกับตัวการ์ดจอ Adreno เจ็ดห้าศูนย์ รุ่นนี้นะครับกล้องเนี่ยก็จัดเต็มมาอยู่ที่ สองร้อย ล้านพิกเซลเลยนะผม telephoto ห้าสิบ ล้าน แล้วก็ Ultra Wide อยู่ที่ สิบสอง ล้านนะผมแล้วก็งานวิดีโอเนี่ยอยู่ที่ สี่ เค นะครับแล้วก็ตัวกล้องหน้าเนาะอยู่ที่ ห้าสิบ ล้านพิกเซลนะผมแล้วก็มี depth สอง ล้านนะครับเอองานวิดีโอก็อยู่ที่ สี่ เค เลยนะครับผมส่วนแบตเตอรี่เนี่ยตัวนี้นะผมอยู่ที่ หกพัน มิลลิแอมป์นะผมรองรับชาร์จไวเนี่ยอยู่ที่ หนึ่งร้อย วัตต์นั่นเองนะครับโอเคครับในเรื่องราคาเนี่ยตัวแรมสิบสอง storage ห้าร้อยสิบสอง กิกอยู่ที่ หนึ่งหมื่นเจ็ดพันเก้าร้อยเก้าสิบเอ็ด บาทนั่นเองนะครับผมแล้วก็ในรุ่นถัดไปเนาะตัวนี้จะเป็น Realme สิบสี่ เฉยๆนั่นเองนะครับผมรุ่นนี้เนี่ยตัวขนาดหน้าจอเนี่ยอยู่ที่ หกจุดหกเจ็ด นิ้วนั่นเองนะครับมาพร้อมกับความละเอียดแบบ Full เอช ดี Plus นะครับผมส่วนตัว Refresh Rate เนี่ยก็อยู่ที่ หนึ่งร้อยยี่สิบ เฮิร์ตซ์นะครับผมส่วนตัว Android เนี่ยจะเป็นเวอร์ชันสิบห้า ครอบด้วย Realme ยู ไอ เวอร์ชันหกจุดศูนย์ ส่วนในเรื่อง ซี พี ยู เนี่ยตัวนี้จะเป็น Snapdragon หก Gen สี่ นะครับมาพร้อมกับตัวการ์ดจอ Adreno แปดหนึ่งศูนย์ เอส ดี card สามารถใส่ได้เนาะแล้วก็ตัวกล้องเนี่ยห้าสิบ ล้านนะครับงานวิดีโอ สี่ เค สามสิบ ส่วนตัวกล้องหน้าเนี่ยสิบหก ล้านนะผมแล้วก็งานวิดีโอเนี่ยอยู่ที่ Full เอช ดี สามสิบ เท่านั้นนะผมแล้วก็แบตเตอรี่เนี่ยอยู่ที่ หกพัน มิลลิแอมป์รองรับชาร์จไวเนี่ยอยู่ที่ สี่สิบห้า วัตต์นั่นเองนะผมแล้วก็ในเรื่องราคานะครับตัวนี้นะครับแรมสิบสอง storage ห้าร้อยสิบสอง กิกเนี่ยอยู่ที่ หนึ่งหมื่น สี่พันสามร้อยเก้าสิบเก้า บาทนั่นเองนะผมซึ่งถ้าเกิดว่าท่านผู้ชมสนใจก็ตะกร้าทูบได้เลย แล้วก็ในรุ่นสุดท้ายในวันนี้นะผมจะเป็นตัว Nothing Phone สาม เอ Pro นั่นเองนะผมรุ่นนี้เนี่ยตัวขนาดหน้าจอเนาะอยู่ที่ หกจุดเจ็ดเจ็ด นิ้วนั่นเองนะครับมาพร้อมกับความละเอียดแบบ Full เอช ดี Plus นะผมส่วน refresh rate เนี่ยอยู่ที่ หนึ่งร้อยยี่สิบ เฮิร์ตซ์นะครับส่วน โอ เอส เนี่ยรุ่นนี้จะเป็น Android สิบห้า ครอบด้วย Nothing โอ เอส เวอร์ชัน สามจุดหนึ่ง ซี พี ยู เนี่ยจะเป็นตัว Snapdragon เจ็ด เอส Gen สาม นะครับมาพร้อมกับตัวการ์ดจอ Adreno แปดหนึ่งศูนย์ รุ่นนี้ เอส ดี card ก็ไม่สามารถใส่ได้อยู่แล้วเนาะตัวกล้องเนี่ยอยู่ที่ ห้าสิบ ล้านพิกเซลนั่นเองนะครับเลนส์ถัดไปเป็นเลนส์ telephoto นะผมความละเอียดก็อยู่ที่ ห้าสิบ ล้านนะครับ ultra wide ที่ แปด ล้าน งานวิดีโอเนี่ยอยู่ที่ สี่ เค สามสิบนะผมส่วนกล้องหน้าเนี่ยอยู่ที่ ห้าสิบ ล้านพิกเซลนะผมแล้วก็ตัวงานวิดีโอก็ สี่ เค สามสิบ frame rate เช่นเดียวกันนะผมแล้วก็ตัวแบตเตอรี่เนาะอยู่ที่ ห้าพัน มิลลิแอมป์รองรับชาร์จไวรุ่นนี้อยู่ที่ ห้าสิบ วัตต์นั่นเองนะผมแล้วก็ในเรื่องราคานะครับตัวแรม สิบสอง กิกความจุ สองร้อยห้าสิบหก กิกอยู่ที่ หนึ่งหมื่นห้าพันเจ็ดร้อยสี่สิบเก้า บาทนั่นเองนะผมซึ่งถ้าเกิดว่าท่านผู้ชมสนใจก็ตะกร้าทูบได้เลยนะครับผมโอเคก็น่าจะประมาณนี้แล้วกันเนาะสำหรับคลิปนี้ถ้าเกิดว่าท่านผู้ชมมีคำถามอะไรสงสัยเนี่ยก็คอมเมนต์กันได้เลยเนาะโอเคครับก็สำหรับคลิปนี้ก็บ๊ายบายครับผม